สุตตาธิคุณ ทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ผู้นั้นสมควรรับผ้ากฐินกรานกฐิน บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง ถ้าไม่เห็นสมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ โปรดให้สัทธะสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ
ทีนี้ก็เจ้าภาพมาประเคนท่านนะ องค์ที่รับนะ รู้แล้วเนาะ พระมหาอภัยประภังกโร เป็นเจ้าอาวาสวัดป่านะปีนี้นะ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพสุชาติแล้วก็โยมแซนดี้
เม ภันเต สังโฆ อิทัง สังฆัสสะ กฐินะทุสสัง อุปันนัง สังโฆ อิมัง กฐินะทุสสัง อายสมโต ปภังกรัสสะ เอติ ยัสสายสมโต ขมติ อิมัสสะ กฐินะทุสสัสสะ อายสมโต ปภังกรัสสะ ทานัง กฐินัง อัตถริตุง โส ตุนัสสะ ยะสสะ นะ ขมติ โส ภาเสยยะ ทินนัง อิทัง สังเฆนะ กฐินะทุสสัง อายสมโต ปภังกรัสสะ
ถึงไหนแล้วนะ ท่านที่เพิ่งมาก็อยู่ทางทิศโน้นนะ ก็เดิมทีแล้วว่าจะเอา 5,000 สแควร์ฟุต แต่ทีนี้ก็มันใหญ่ไป ก็เลยเป็น 3,800 3,800 สแควร์ฟุตนี่ก็ข้างในจะนั่งได้ 292 ท่านนะ คิดเป็น 1 ตารางหลา หมายความว่า 9 ตารางฟุต ประมาณ 1 เมตรนะ 1 เมตร ตารางเมตร นั่งได้หนึ่งคน นั่งได้ 292 ท่านด้วยกันนะ ข้างในก็มีดังที่เห็น มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ สามห้อง แล้วก็มีเสามงคลประเสริฐ จะมีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดห้าพระองค์ ตอนนี้เกิดแล้วสี่พระองค์ เหลือพระอริยเมตไตร ถ้าอริยเมตไตรมาเกิดนี่ก็ค่อยว่ากันว่าโลกนี้ก็จะสิ้นไป เรียกว่าจบไปกัปหนึ่งนั่นแหละ คือกัปหนึ่ง เพราะฉะนั้น 100 กัปนี่ก็นานยาวนานเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องโบสถ์ของเราถ้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพก็จองกันเข้ามาถามไถ่กับเรา เราก็มีข้อมูลอยู่นะ ตารางนะ ตอนนี้ก็ผู้ครองกฐินก็มาถึงแล้ว คงจะดำเนินพิธีการต่อไป
สวัสดีจ้าหนูแหม่ม หนูแหม่มจ้า เพิ่งมา สวัสดีคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแหม่มได้มาถึงแล้วนะคะวัดป่าพุทธยานันทารามนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็น กฐินสามัคคีนะคะเจ้าภาพโดย คุณก้อยศรัทธาฟาริขิต หรือคุณสำรวย แล้วก็คุณเซนนี่แล้วก็ญาติธรรมนะคะที่อยู่ลาสเวกัสทางเจ้าภาพนะคะทางวัดก็ได้เตรียม ผลไม้รากไม้นะคะ ยังไงก็ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็จะขอทำหน้าที่นะคะถ่ายภาพให้พระอาจารย์นะคะขอบคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ มานะคะตักบาตร แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สเปซแล้วก็ถวายมา 2,000 เหรียญ
ค่ะตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะน้องน้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะ
นะแล้วก็มีคุณ
ตอน
สวัสดี
แม่
นี้เราอยู่
ค่ะ
วันดีคุณราณี
ที่วัดไทย วัดป่านะคะ
วัดป่า
นะอันนี้ก็ถวายมา
วัดป่าพุทธยานันทาราม
อีก 1,000 เหรียญ
โอ้ยเราอยู่ทุกวันเรายังจำไม่ได้
อันนี้เป็นต้นนะที่มาจำได้ที่จำไม่ได้อีกก็มี
นี่นานๆมาที่ยังจำได้เลย <laughs> ดูอันนี้เพราะว่าเจ้าภาพ
นะบางคนก็ไม่ประสงค์ออกนาม
งานเยอะ
นะ
นะคะพี่กอสถาปริกิจ
ที่กล่าวมาแล้ว
กับคุณแม่จำรูนทองเหล็กและก็พี่ด้า
นะ ก็ไม่เป็นไร แม่เล็กนะ
นี่ นะคะ
แม่เล็กเอิบแม่เล็กเอิบ
ท่านได้เป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่ซันนี่ไปไหนละสวยไหมทำผมไม่แกนะ
อันนี้ คุณเ
5 <laughs> นาที เป็นไงพี่ปลื้มไหมน้องสาวมา
บนจวนใช่ไหม เพนจวน
ปลื้มไหม
ดีใจดีใจ
คุณเพนจวนก็
คนเยอะนะวันนี้คนเยอะ
ได้ยินเสียงประกาศก็อยากร่วมอนุโมทนาสร้างโบสถ์มองไปเห็นหลังคาพระอุโบสถอยากให้
ดิฉันเอง <laughs> ดิฉันกด love
อ๋อยังว่าให้ใครคนนี้เองนะคะ
มันเสร็จเร็วๆว่าอย่างนั้น ปีหน้าก็จะได้ที่อยู่อาศัย
เอ้าน้องลำ ไม่ลำเหรอ
ไม่ลำค่ะ
นะทำพิธีกรรมบุญพิธี
ไม่ลำ
นึกว่าลำ
กุศลพิธีได้ก็มาร่วม
อ๋อ
วันนี้ขอไม่ลำจะนั่งถวาย
อนุโมทนาอีก 300 เหรียญ
วันนี้
กฐิน
แล้วก็แม่เล็กแม่เพื่อนๆมา
นายแม่นะคะจัดเต็มนะคะโห
ใช่อ่ะ
ร่วมอีก
ตั้งแต่บนถึงล่างเลย
นะ
<laughs> ใช่ค่ะ
จัดเต็มนะคะ
ก็งานบุญงานกุศลก็ต้องนิดนึงนะคะเราก็ต้องแต่งตัวสวย
1,185 เหรียญนะก็ขออนุโมทนา นะ
แต่งกาย
คือ
ใส่บาตร
สุภาพ
แต่งกายสวย
เรื่อยๆนะมีที่
แล้วก็
สุภาพ
ใส่บาตรพร้อม
เน้นอนุรักษ์ไทย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะจัดไว้บอกให้จัดไว้ 200 ชุดนะโยมคงจะจัดไว้ตามนั้นแหละนะ
นี่คือ บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือบรรยากาศต่างประเทศนะไม่ใช่เมืองไทยนะแต่เรา
ใช่ค่ะ
ไม่พอไม่เป็นไรก็ช่วยกัน
สร้างให้เป็นเมืองไทยนะคะ
อือฮึ
นะ
คนไทยอยู่ที่ไหนก็
แลกเป็นจตุปัจจัยใส่ก็ได้เพราะบาตรเรามี 20 ลูกเขาจัดคงจะวันสัก
ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของประเทศไทยไว้นะคะให้ลูกให้หลาน
10 กว่าชุดนะ10 กว่าอย่าง
เห็น
ก็เมื่อกี้นี้มาน้องๆบอกว่าพี่แหม่มมาทำไมไม่ประกาศพี่ไม่แน่นอน
หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ ปัจจัยบุญอันเกิดใน
อืม
จะมาหรือไม่มา
วันนี้ก็สร้างพระอุโบสถนะเพราะว่าเรา
แล้วแต่บุญพามานะตกใจไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีเจ้าภาพหลักอย่างที่ว่า
ตกใจเลยเมื่อวาน
ถ้าพี่ไม่โทรหาไม่ว่ากันแสดงว่างานพี่ก็เยอะ
นะก็ช่วยกันทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละเป็นบุญ
เออ
เป็นว่าเห็นกันก็คือตามนั้นนะ
กุศลที่เหลือหลงหลายเป็นเนื้อนาให้เรา
ใช่ค่ะเข้าใจค่ะเราเข้าใจกัน
เรามองตากันรู้กัน
นะถ้ามีใคร
แม่นแล้วค่ะ
นะโยมขอเป็นเจ้าภาพคนเดียวเลย
เราเข้าใจกันค่ะ <laughs> เพราะแต่เมื่อวานพี่แหม่มโทรมายังไม่ได้
นะ 2 ล้าน
เนี่ย
รับสายเลย
เหรียญอย่างนี้โอ้อาตมา
น้องน้ำพึ่งดูนะคะบรรยากาศเห็นปะ
ทำได้อยู่
ค่ะ
มันเหมือนบ้านเรามะ
สบายใจในเบื้องต้นแต่
อ่า
เนี่ย
หนักใจในเบื้องปลายนะ
ทุกท่านก็แต่งแบบไทยๆ
อุ้ย
จะมาย่องดูเรื่อยๆถ้าไม่สะอาดก็จะมาบ่นมาว่ามาด่าโบสถ์ฉัน
ไม่เคยรู้สึกว่าเหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่เมืองไทย
ขนาดโควิดมา
กลายเป็นโบสถ์ฉันอีก
อาหาร
ก็ยังแบบระวังกันอยู่เนาะ
ก็จะลำบากใจ
ใช่ค่ะ
อบอุ่น รู้สึกจะมากรรมการทุกวัดมารวมกันเนาะ
แต่ถ้าเกิดอยากศรัทธาคนนั้นนี้คนนี้หน่อยเพิ่มเติมมาเรียกว่า
ค่ะใช่ค่ะ คือถือว่าเป็นกฐินสามัคคีนะคะเราสามัคคีทำบุญทุกวัด
นะเป็นพลังนะเหมือนพระโพธิสัตว์
ที่มีที่นี่นะคะ
พระโพธิสัตว์ก็มี 2 มือนั่นแหละ
แล้วโดยเฉพาะ ในหลวงร.9
นะแต่ความ
ค่ะ
แปลกนั้นเราทำพิธีกรรมเราต้องเจอกัน
จริงก็คือ8 มือ 8,000 กรหมายถึงว่า500 คน
ตอนนั้นไปบ้านน้องเออใช่
มากกว่านั้นก็เป็น
เนี่ย
โบสถ์เราไม่ใช่ว่าพันมืออย่าง
น้องใส่บาตรหรือยัง
ยังค่ะ
เดียวนะ
ไป
รอแถวค่ะ
คนหลายพันมือนะ
โอเคนะคะเดี๋
เสร็จแล้ว
คนละสองมือร่วมกันนะสร้างได้
ยวจะ ไป
เป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่
เอากระเป๋าที่แมว
ขอ
นะคะ
จะ
อนุโมทนาแม่ระเบียบก็มาร่วม
ก็เอาไปด้วยเดี๋ยวก็
เอาของพี่ก้อยเหรอ
ถวายด้วย
ของพี่เอาไปด้วย
200 เหรียญแม่สมบัติสกอตนะก็มาร่วมอีก200 เหรียญก็ขออนุโมทนาสาธุการ นะก็อธิษฐานเอานะโอ้แต่มองเห็นหลังคาพระอุโบสถปีหน้าว่าจะยกช่อฟ้า
สบายดีจ้ะ
นะปีหน้าจะยกช่อฟ้าพระอุโบสถแล้วก็ร่วมกันกฐินปีหน้านะยกช่อฟ้านะ ยกช่อฟ้าขึ้น ปีหน้า กฐินปีต่อไปก็ฝังลูกนิมิตเลย ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะถ้า นะต้องมีท่าด้วยนะถ้าปัจจัยพอ นะปัจจัยเราก็ นะ ก็ยังขาดอีกเยอะนะขาดอีกเยอะมุงไว้ก่อนยังไงก็ขอให้มุงไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไม่ปกติอย่างว่านะโรคระบาด นะสถานการณ์โลกไม่ปกติ นะเราก็ระวังตนเองให้ นะระวังตนเองไม่พอต้องระวังคนอื่นด้วยนะปิด หน้าปิดตาเวลาจะไอจะจามก็หัน มีผ้าซับรองนะเรียบร้อย นะวันนี้เห็นเจ้าภาพกฐินหลายวัดนะมานะเจ้าภาพกฐินวัดศรี นะก็เห็น เจ้าภาพกฐินวัดพุทธเจ้าภาพกฐินวัดไทย นี่แหละคนไทยเราวัดไหนมีก็ไปพระสงฆ์ก็บอกอาโยมไปกฐินเราเสร็จแล้วก็ไปวัดนั้นวัดนี้หน่อยนะ ขนาดท่านพระอาจารย์อยู่โน่นอยู่โอเรกอนนะก็ยังพาญาติโยมมาร่วมบุญกฐินด้วย พระอาจารย์มุดดี้นะแล้วก็พระอาจารย์ พระครู ธรรมธรสวัยโน่นอยู่ แลงแคสเตอร์ นะ แคลิฟอร์เนียก็พาญาติโยมมาร่วมบุญกฐินมาร่วมอนุโมทนา นะกับญาติโยมชาววัดป่าของเรา นะ ก็ขออนุโมทนา นะอันนี้คุณ กมลทิพย์นะคุณกมลทิพย์ทองเหล็กลูกสาวแม่จำรูนก็มาร่วมกฐินกับคุณแม่อีก200 เหรียญก็ขออนุโมทนา คนที่เสิร์ฟน้ำอย่างนี้คือสุชาตินี่นะแต่งตัวหล่อๆเนาะตั้งแต่เห็นกันมาหล่อวันนี้สุชาตินี่ <laughs> ชมไม่ได้จนโดนชนต้นไม้เลยเนี่ย เจ้าภาพกฐินคุณสุชาติจงรัก หรือว่าอู่ชาติไทยนะอู่ชาติไทย น้ำถวายพระสงฆ์ โยมก็เดินฝั่งนี้ได้นะมาฝั่งนี้ได้ เชิญสองฝั่งเลยนะสองฝั่งเลยก็ได้ นะ สองฝั่งสองฝั่ง
อยู่ต่างประเทศนะคะสะดวกที่สุดก็คือ
จะได้ไม่เบียดกัน
มันนี่นะพี่เนาะแล้วก็ไม่ว่ากัน
ขออนุโมทนา
บางอย่าง
คุณเล็กมาทางนี้ก็ได้เลยหนักๆอุ้ม นะสองถาดเลยคนเดียวไม่ธรรมดาคุณเล็กเนี่ย ขออนุโมทนาเอาเชิญเชิญนะ ร่มเย็นดีวันนี้อุ่นใจ นะเราโอเคแล้วล่ะ นะอากาศดี อากาศดีก็อารมณ์ดี อารมณ์ดีก็อาหารดี เจ้าภาพก็จูงลูกสาว นักมวยด้วยนะ นักมวย ก็
ก็คุณผู้ชมคะวันนี้ก็คงจะ
ใส่บาตรนะค่อยๆใส่
จบการถ่ายทอดเสร็จเพียงเท่านี้
ทางโน้นก็ อาหารเราได้เอามาแล้วเอามาร่วมที่โรงทานนะเป็นโต๊ะอาหารวางโยมให้โยม
อ่ะบายเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีการรำ เดี๋ยวจะต้องถ่ายทอด
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอ
คนหนึ่งจัดคอย
สดรำ
กันค่ะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
รับพี่น้องเรา อาหารมาก็ช่วย
เราได้เจอ
รู้
นะ
กันอีกทุกชาติไป
อันนี้คุณเอราวัณหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะตอนที่เรามาจองลูกนิมิตเราก็ได้เจอกัน
นะถ้าเอราวัณมาก็โอเคดูโต๊ะอาหารช่วย
อือฮึหนูก็อ่าฮะในแม่ก็
โอ้ใช่
หน่อยนะคุณเอราวัณ
ทำบุญลูกนิมิตกับพี่อ่าฮะด้วย
ใช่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 
ต้องแข่ง
<laughs> เดี๋ยว
นี่คน
ลงมา
เรามาเจอ
นี้ด้วย
ช่วยกัน
กันใหม่
ค่ะคุณผู้ชมคะจบตอนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดี
ใกล้
สบาย
ค่ะ
จะหมดทุกคนแล้วเชิญนะถ้า
เด้อบายเอ้ยบุญจันทร์